สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ จะเห็นว่าดัชนีดีดตัวขึ้นตามสัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือทางเทคนิคนะคะ แต่ว่ามาชะลอตัวเล็กน้อยตรงช่วงท้ายนะคะ แล้วก็เป็นการชะลอที่ติดเส้นแนวต้านตามกรอบ downtrend line ด้านล่างพอดี เพราะฉะนั้นระยะสั้นเนี่ยเรายังจำกัดจำกัดแนวต้านไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ผ่านไม่ได้ขายก่อน แล้วถึงผ่านได้ก็เน้นขายทำกำไรเป็นระยะระยะนะคะ ตามระดับที่จะอัปเดตให้ฟังต่อไปนะคะ แนวรับเนี่ยนะคะก็ปรับนิดหน่อยค่ะมาที่ หนึ่งห้าสามห้า ถึง หนึ่งห้าสามศูนย์ แนวต้านแรกนะคะ หนึ่งห้าสี่ห้า ถัดไป หนึ่งห้าห้าศูนย์ แล้วก็เรียกว่า ค่อนข้างถี่ทีเดียวนะคะ แทบแทบจะทุก ห้า ห้าจุดหรือ สิบ จุดเลยนะคะ จนกว่าจะ break out กรอบ downtrend ขึ้นไปนะคะถึงจะกลับเรียกว่าฟื้นตัวนะคะ สำหรับ Stock View นะคะก็เป็นตัว JAS มีลุ้น rebound เหมือนกันเพราะเมื่อวานนะคะ วกตัวกลับขึ้นมาจนเกิดภาพของ bullish engulfing พร้อมสัญญาณซื้อจาก modified stochastic ที่ยังอยู่ในเขต oversold นะคะ คาดว่าจะ rebound กลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันได้ รับก็อยู่ที่ แปดบาทสี่สิบ ต้านนะคะ แปดบาทแปดสิบ ถึง แปดบาทเก้าสิบ cut loss ที่ แปดบาทยี่สิบห้า ค่ะ BLAND ก็น่าสนใจในแง่ของการ rebound เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแรงซื้อหนาแน่นผลักดันราคาให้ปิดที่จุดสูงสุดของวันนะคะ ประกอบกับการฟื้นตัวของเครื่องมือเนี่ยน่าจะได้เวลา rebound เป้าหมายเบื้องต้นแถวๆเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันก็คือประมาณ หนึ่งจุดแปดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดสี่ นะคะ รับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด cut loss หนึ่งจุดเจ็ดห้า ค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็เป็นลุ้น rebound เช่นกันจากตัว LST ลงมาไกลนะคะ แล้วก็ลึกมากเลยนะคะ จนกระทั่ง Modified Stochastic เนี่ยจมอยู่ในเขต oversold เป็นเวลานาน แต่ว่าเมื่อวานกลับมาให้สัญญาณซื้อพร้อมการฟื้นตัวของแท่งเทียนนะคะ ถือว่าเป็นสัญญาณซื้อครั้งแรกในรอบประมาณ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะได้นะคะ ก็มีโอกาส rebound กลับไปแนวต้านแรกเราให้ไว้ที่ ห้าบาทหกสิบ ถัดไป ห้าบาทแปดสิบ นะคะ รับที่ ห้าบาทยี่สิบห้า cut loss ที่ ห้าบาทสิบ สตางค์ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ